สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในบทที่สองครับ บทที่สองในเรื่องการพัฒนาแอปพลิเคชันครับ การพัฒนาแอปพลิเคชันนี่ครับ เราจะใช้ตัว Panda Panda หมีน้อยตัวนี้กำลังกอดตัวภาษา Python อย่างน่ารักเลยนะครับ
เคยเห็นไหมนั่นไงหมี มันสวยดีดูน่ารัก
เราก็จะมาพัฒนาตัวโปรแกรมกันโดยใช้ Python กับ Panda น้อยตัวนี้ บทนี้มีชื่อเรื่องว่า บทที่สอง สร้างสรรค์ผลงานด้วย Python จะอยู่ในหนังสือบทเรียนหนังสือหน้าที่สิบหก หน้าที่สิบหกครับ แล้วตัวหนังสือนั้นจะมีอยู่สองหัวข้อย่อยก็คือ การประมวลผลสารสนเทศ กับการสร้างส่วนติดต่อของ Python โดยใช้กราฟิกครับ จะอยู่หน้าสิบแปดกับหน้าสามสิบแปด กิจกรรม กิจกรรมจะมีอยู่ทั้งหมดสองกิจกรรมครับ คือกิจกรรมที่เจ็ดและกิจกรรมที่แปดจากทางสสวทครับ กิจกรรมในบทที่สองนี้มาวันนี้เราก็จะมาพูดถึงนี่ครับ กิจกรรมแรกกันคือกิจกรรมที่เจ็ดจัดการข้อมูลเบื้องต้นในบทที่สองของเรานะครับมาตัวอย่างเช่นเขาก็จะถามว่าการประมวลผลสารสนเทศที่พวกเรารู้จักกันสารสนเทศมันมีประโยชน์ยังไงดียังไง เช่นการทำประวัตินักเรียนข้อสอบข้อมูลสุขภาพ คุ้นๆไหมครับ แล้วทีนี้มันก็มีเรื่องที่น่าคิดบอกว่า เอ้ย การประมวลผลสารสนเทศเนี่ย มันมันจะต้องใช้อะไรอ่ะ ซี พี ยู ไหม คอมต้องแรงๆไหม สเปคเครื่องต้องแบบสุดยอดอลังการ จ่ายเงินช้าเพราะคอมพิวเตอร์ช้าแบบนี้ครับ อาจจะเป็นบางหน่วยงานหนึ่งของประเทศหนึ่งนะครับ อาจจะเป็นแบบนั้น แต่ประเทศไทยเราไม่มีนะครับ ประเทศไทยเรานั้นมีคอมพิวเตอร์มีทุกอย่างที่พร้อมเพรียงแล้ว เรามาดูกันนะครับ ตัวอย่างเช่น หากต้องการหาคนที่มีน้ำหนักมากที่สุดในห้องนี้ หรือหาคนอ้วน โอ๊ย คนอ้วนอาจจะไม่สุภาพ มันเป็นการบูลลี่นะครับ ต้องใช้ว่าคนรูปร่างท้วม สมบูรณ์ เราจะไม่บูลลี่ใครกันนะครับ แล้วทีนี้เขาก็ถามว่า คนที่มีน้ำหนักเยอะแล้วต้องมีอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปในระดับชั้นมสาม เอ แล้วเราจะหาไงดี สิ่ง สิ่งที่เราต้องคิดนะครับ หนึ่ง อายุก่อน อายุ สิบห้า ก็มาเป็นสาวลำวง อายุ สิบห้า ปีขึ้นไป แสดงว่าคนที่ต้องมีอายุ สิบห้า ถึงเราถึงจะต้องมาค้นหา ถ้าใครอายุต่ำกว่า สิบห้า เราไม่คิดครับ สิ่งที่ต้องคิดอันดับที่สองก็คืออยู่มสาม ถ้าเขาอายุ สิบห้า แต่เขาอยู่มสี่ เราก็ไม่มาคิดครับ นี่คือการประมวลผลสารสนเทศ เราต้องมีเงื่อนไข ผู้ช่วยของเราก็คือตัวหมีแพนด้าตัวนี้ครับ อ่าหมีแพนด้าหมีแพนด้า อ่า ลองไปฟังเพลงดูนะครับ มีเพลงหมีแพนด้า ส่วนตัว Python Python ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ ตัว Python ทบทวน ทบทวนความรู้ก่อน ความรู้เดิมในมสอง จะไม่ขอพูดถึงเนื้อหาในมสองนะครับ เพราะว่าเราเรียนรู้มาแล้ว จะพูดถึงเฉพาะมสาม แต่นี่คือการทวนความรู้ก่อน คำสั่ง for for ก็คือคำสั่งในการทำซ้ำ ทำซ้ำกี่รอบ อันนี้เขาบอกเลขห้าครับ ก็คือหมุนทำซ้ำห้ารอบ คำสั่งทำซ้ำก็เช่น for มี for มี if นะครับ แล้วก็มี if if else แล้วก็มี if else if สามอันนี้ไม่เหมือนกันนะครับ if คืออันที่หนึ่ง if else คืออันที่สอง if else if คืออันที่สาม ไม่เหมือนกันนะครับ แต่มันอยู่ในกลุ่มพวกเดียวกัน หรือมันอาจจะเป็นแบบไฟลัมเดียวกัน คือกลุ่มเดียวกัน แต่ห้ามบอกว่า if กับ if else มันอันเดียวกัน มันไม่ใช่นะครับ มันมีการแยกอีกวิธีการคิด ทีนี้คำสั่งอันที่สองก็คือสองเงื่อนไขคือ if else ส่วนข้อสุดท้ายที่เราทบทวนกันก็คือว่าการวาดรูปเต่าครับ ตัวนี้ก็คือการวาดรูปโดยใช้ที่ที่จะมีอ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 ีตัวเต่าน้อยครับ เต่าน้อยเป็นลูกศรแล้วก็วิ่งวิ่งขึ้นมาวาดรูปเป็นดาวกระจาย โดยเรามีเต่าวาด ก็คือโมโมดูลตรงนี้ครับ อันนี้คือความรู้เดิมนะครับ แล้วมสามของเราจะเป็นแบบนี้ นี้ตัวอย่างครับ ตัวอย่างตัวอย่างนี้เป็นโปรแกรมก็คือว่าโปรแกรมเต่า เขามีการเรียกใช้เต่าขึ้นมา สังเกตนะครับ สังเกตว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นตัวหนา หรือเราพิมพ์ในโปรแกรมแล้วมันเปลี่ยนสี เขาเรียกว่าเป็น command เป็น command แบบ single command เป็น common common command คือเป็นชุดคำสั่งพื้นฐาน ที่เราไม่สามารถพิมพ์ได้ เราจะบอกว่า เอ้ย ฉันไม่อยากพิมพ์ฟอร์มแบบนี้ ฉันอยากพิมพ์ฟอร์มเติม s ไม่ได้นะครับ พวกนี้มันเป็น command ที่มันอยู่ประจำแล้ว ถ้าในภาษาคอมพิวเตอร์ เขาจะเรียกว่าห้องสมุดครับ ห้องสมุดหรือ library Library พวกนี้นะครับ ชุดคำสั่งพวกนี้เขาจะเก็บอยู่ใน Library ในห้องสมุด ตัวอย่างโปรแกรมนี้เขาก็บอกว่าเราจะเลือกใช้เต่าในการที่เราจะวาดรูป แล้วให้เต่ามันวิ่ง วิ่งที่ขนาดเท่าไหร่ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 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 ตัวนี้เขาเรียกว่าฟังก์ชัน ฟังก์ชัน ฟังก์ชัน ฟังก์ชันนะครับ ฟังก์ชัน อย่าไปฟังเธอหรือฟังเขา ฟังแค่ฉัน อ๋อไม่ใช่ละ ฟังก์ชันก็คือว่ามันมีคำสั่งเป็นเหมือนชุดคำสั่งแพ็กเกจที่เขาเขียนไว้แล้ว แล้วเราก็ทำการเลือกใช้ เลือกใช้คำสั่ง pen down pen up ครับ อันนี้เป็นฟังก์ชัน สังเกตง่ายๆก็คือว่าถ้ามันมีวงเล็บอย่างเงี้ยครับ แบบนี้คือฟังก์ชัน อันนี้ก็คือฟังก์ชัน input อันนี้ก็คือฟังก์ชัน exit แล้วเอ้ย ทีนี้ฟังเขามีฟังก์ชันแล้ว มันก็จะมีตัวนี้ครับ ถ้าเราอยากให้มันทำอะไรก็แล้วแต่ในฟังก์ชันนั้น เราก็ระบุค่าเข้าไปครับ เช่นอันนี้เขาบอกเลขสี่ เลขสี่คือหมุนสี่รอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบนี้ครับ หมุนสี่รอบ นี่คือการใช้ฟังก์ชัน ฟังก์ชัน ฟังก์ชัน อ่ะ อันนี้คืออธิบายแล้วนะครับ ว่าโปรแกรมนี้จะทำงานยังไง วาดรูปเต่า อ่า นักเรียนเอ๋ยช่วยบอกครูว่า หนังสือเรียนบทที่สองการติดตั้งโมดูล โมดูล Panda และโครงสร้างข้อมูลของ Panda เขาว่าอย่างไร เขาว่าอย่างไรไม่รู้ครับ เพราะว่าหนูไม่มีหนังสือ หนูทำไม่ได้ โอ้ my god ไม่เป็นไรครับ ไม่มีหนังสือ งั้นเรามาเริ่มต้นด้วยพร้อมกันครับ นี่ครับวิธีการติดตั้งก็ทำตามนี้นะครับ วิธีการติดตั้ง อีหยังนี่บ่ฮู้เรื่องเลย อ่า งั้นเรามาดูคลิปวิธีการติดตั้งกันครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะเป็นทำทำงานแบบนี้ครับ ก็คือว่าเราจะมีการใช้ภาษา Python กับตัวโมดูล Panda ครับ จับสองตัวนี้มาฟิวชั่นกันผสมผสานประสานร่างกันครับ ก็จะกลายเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างการฟิวชั่น โมดูลในโมดูลของ Panda โมดูลของ Panda เขาจะแบ่งการเก็บข้อมูลอยู่สองแบบ ก็คือเขาเรียกว่าเป็นแบบซีรีส์ ซีรีส์กับเป็นตัว Data Frame มีสองอันนะครับ สองอันตรงนี้ เดี๋ยวจะอธิบายต่อมาว่าซีรีส์คือยังไง ซีรีส์คือการเก็บข้อมูลเป็นแบบ Linked List เป็นแบบมิติเดียวครับ มิติเดียวก็คือ Linked List คำว่าเป็น Linked List คือว่าข้อมูลมันจะถูกเก็บแบบนี้ครับ มันจะเป็นช่อง เป็นช่อง เป็นช่องแบบนี้ครับ เป็นช่อง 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 อันนี้เขาเรียกว่าข้อมูลแบบ Linked List Linked List Linked List ตัวนี้นะครับ เช่นสมมติเขามีข้อมูล A B C D เวลาข้อมูลมันเก็บปุ๊บ มันจะทำแบบนี้ครับ ฟืด A ฟืดกลับมา B ฟืด C D ก็คือว่ามันจะเก็บตามลำดับ แล้วถ้าสมมติมี F มาเลย แล้วจริง F ก็จะถูกเก็บตรงนี้ครับ ตรงนี้ เก็บตามลำดับ เอาแล้ว E ไปไหน ก็มันไม่บอกให้เก็บ E นี่ แล้วถ้าเกิดจู่ๆมีมี E โผล่มาระหว่างกลางตรงนี้ครับ ถ้ามันเก็บแบบนี้ไปแล้ว E มันมาลำดับทีหลัง E มันจะมาต่อท้ายตรงนี้ครับ อันนี้คือกรณีที่ E โผล่มาทีหลังนะครับ อันนี้ อันนี้คือตัวอย่างของแบบซีรีส์ ส่วนอีกอันนึงตัว Data Frame นะครับ Data Frame Data Frame มันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง อ่า อ่า เป็นแบบมิติครับ เป็น Matrix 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 ยังไง เวลาทางคณิตศาสตร์นะครับ เขาจะมีแบบนี้ครับ เขาจะมีแบบลักษณะแบบนี้ ที่มี ศูนย์ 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 ตัวนี้เขาเรียกว่า แมทริกซ์ สามคูณสาม ครับ ลักษณะการเก็บแบบ แมทริกซ์ แมทริกซ์ สามคูณสาม จะเป็นในคณิตศาสตร์ เดี๋ยวเราจะต้องไปเรียนตอน น่าจะตอนม.ปลายนะครับ แต่ทีนี้เขาบอกว่าเป็นสองมิติขึ้นไป ถ้าเป็นแมทริกซ์แบบสองมิติ แมทริกซ์แบบสองมิติก็แบบนี้ครับ ศูนย์ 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 ปึ๊บ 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 อันนี้เขาเรียกว่ามันเป็นแมทริกซ์สองมิติครับ มัน มัน มันเบี้ยวเนาะ นี่ เอาใหม่ เอาใหม่ ศูนย์อยู่นี่ อ่ะ อ่ะ เอาใหม่ ไม่ศูนย์ก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบแมทริกซ์ต้องเป็นแบบนี้นะครับ เป็นฟันปะ ฟัน ฟันเข้ามาแบบนี้ นี่เขาเรียกเป็นแมทริกซ์ อ่ะ ลักษณะแมทริกซ์ นี่คือแมทริกซ์สองคูณสองครับ เก็บเป็นแบบสองชั้น ทีนี้เราจะมาพูดถึงตัวอย่าง สองจุดหนึ่ง ในหนังสือกันครับ เขาจะสอนในเรื่องของซีรีส์ ซีรีส์ของตัวโมดูล Panda ครับ ให้เราคลิกขวาครับ คลิกขวาตรง ตรงตำแหน่งนี้นะครับ อยู่ในใต้ตรงนี้ดูดีๆนะครับ คลิกขวาจากนั้น new new file ไม่ใช่นะครับ ถ้า new file ชีวิตจะเปลี่ยนนะครับ จะเปลี่ยนมากเลย ให้ new แบบ Python file ครับ พอ new แบบ Python file ปุ๊บ เราจะสร้าง Python file ชื่ออะไรก็ ex สองจุดหนึ่ง ex ก็ถ้า ex friend ก็แฟนเก่านะครับ แต่ ex ในที่นี้ก็คือ example คือตัวอย่าง พอเราได้มาตรงนี้ปุ๊บ เราก็พิมพ์คำว่า im im ก็คือ import ครับ วิธีการทำการเรียน coding การเรียน coding เดี๋ยวนี้ โปรแกรมมันใช้งานง่าย เพราะว่าเราพิมพ์คำสั่งไปนิดนึง มันก็จะขึ้น เขาเรียกว่า command คือชุดคำสั่งเราไม่ต้องพิมพ์ให้หมดครับ อย่างเราพิมพ์คำว่า i อะไรที่เกี่ยวข้องกับ i มันก็จะขึ้นมาทั้งหมด import อ่าเราก็เลือก import เราไม่จำเป็นต้องเลือกนะครับ เราเจอคร่าวๆเรากด enter ได้เลยครับ มันก็จะได้คำสั่งมาให้เลย ไม่ต้องพิมพ์ให้หมดนะครับ อย่าให้มีข้ออ้างที่เกิดว่าเราไม่เก่งภาษาอังกฤษ เราเขียนโปรแกรมไม่ได้ เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นครับ พวกนี้มันมีให้ เขาเรียกว่าเป็นคำสั่ง command แบบ auto complete ครับ auto complete ก็คือคำสั่งอัตโนมัติ import อะไร เราลง panda ใช่ไหมครับ panda p a n นี่ไงครับ panda พิมพ์มานิดนึง มาละ เพียน panda จากนั้นให้เราคลิกตรง as ก็คือว่าจะชี้ไปที่ไหนครับ as as ตามด้วยตรงนี้เป็นตัวแปรครับ ตัวแปรอะไรก็ได้ แต่ในหนังสือเขาใช้ พี ดี ขอใช้ พี ดี เหมือนในหนังสือนะครับ แต่ตรงนี้คือตัวแปรอะไรก็ได้ ย้ำนะครับ พิมพ์อะไรก็ได้ กด enter ครับ enter จากนั้นเขาเขามีการเลือกใช้คำสั่ง panda แล้วมีการอ้างอิงถึงถึงตัวแปร พี ดี ที่เราประกาศมาแล้ว เราก็จะทำการสร้างตัวแปรขึ้นมาตัวแปรหนึ่ง ในหนังสือเขาใช้คำว่า s อันนี้คือเป็นตัวแปรนะครับ จะเป็น s เป็น a เป็นอะไรก็ได้ เป็น y แล้วแต่เราเลยครับ หรือเป็นชื่อก็ได้ s เท่ากับ เท่ากับอะไร เท่ากับตัวแปรเมื่อกี้ที่เราชี้เข้ามาครับ pd pd dot series เนี่ยนี่ครับ ก็คลิกเข้ามาเลือกเลือกปุ๊บ enter จากนั้นให้เราวงเล็บเปิดวงเล็บปิดครับ ถามว่าทำไมถึงรู้ว่าเราต้องวงเล็บเปิดวงเล็บปิด มันมีเทคนิคครับ เทคนิคทำแบบนี้ครับ เอาใหม่ กด dot series เขาจะมีชุดคำสั่งครับว่าลักษณะคำสั่งอ่ะมันทำยังไงมั่ง เนื่องจากเนื่องจากโปรแกรมมันเป็นโปรแกรม Matrix Matrix มันจะต้องมีก้ามนี่ครับ มีมีตัวนี้นะครับ อยู่ที่บอใบไม้ลอลิงนะครับ อยู่ที่บอรอบอใบไม้ลอลิง เราใส่ค่าตัวแปรที่เป็นตัวเลข ในหนังสือเช่น สิบแปด สิบแปด คอมมา ยี่สิบ คอมมา สามสิบ คอมมา สี่สิบ จากนั้น enter ครับ พิมพ์คำว่า print print เขาก็บอกว่า print อะไร วงเล็บเปิด วงเล็บปิด แล้วก็ค่าที่ต้องการที่จะพิมพ์ ค่าที่ต้องการจะพิมพ์คือค่า ค่า s ครับ เพราะว่าเราจะเราจะพิมพ์ค่านี้ครับ ค่า s เราก็ใส่ค่า s เข้ามาปุ๊บ กด run กด run ตรงนี้นะครับ run คลิกตรงนี้ ถ้า run ไม่ได้เป็นเช็คดีๆนะครับ ว่าลงโปรแกรม Python หรือเปล่า กด run ครับ นี่ครับ เราก็จะได้ตัวอย่างโปรแกรมอยู่ข้างล่างนี้ครับ บรรทัดที่ศูนย์ สิบแปด ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ อันนี้คือตัวอย่างโปรแกรมนะครับ มันเป็นโปรแกรมแบบ Linked List ครับ ก็คือว่า Linked List อย่างที่บอกก็คือว่ามันเป็นช่องแบบนี้ ปึ๊บ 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 มันก็จะรันตามลำดับหนึ่ง สอง สาม สี่ รันตามลำดับแบบนี้ นี่คือโปรแกรม Linked List นะครับ Exercise ที่หนึ่งก็จบลงแบบนี้ ตัวอย่างที่ สองจุดสอง นะครับ ถ้าในหนังสือในหนังสือเขาจะบอกว่า df เท่ากับ pd dot data อ้าว ทำไมมันไม่ขึ้น ไม่ขึ้น auto complete ไม่มีคำสั่งให้ขึ้น ในหนังสือเขาวางยาเรานะครับ เนื่องจากแบบนี้ครับ ในหนังสือเขาตัด เขาตัดคำว่า import เขาตัดบรรทัดนี้ทิ้งครับ เขาเพิ่มแต่ในส่วนที่เป็นอัลกอริทึมให้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องประกาศตัวนี้ตัวหัวครับ หัวมันคือ class library ของมันก็ panda panda นะครับ panda df เท่ากับ pd dot data frame ถ้าเราพิมพ์ d ตัวเล็ก มันก็จะขึ้นเป็นตัวเล็ก เพราะฉะนั้นเราต้องพิมพ์ d ตัวใหญ่ครับ มันก็จะขึ้นตัวใหญ่ data frame เราเรียกใช้จากไหน นี่ครับ เรียกใช้จาก panda panda จากนั้นวิธีนี้จะต่างกันตรงที่ว่ามันทำเป็น array แบบสองคูณสอง เราจะใส่นี่ครับ แต่ทีนี้เราจะใส่สองข้อมูล สามข้อมูล สี่ข้อมูล ห้าข้อมูล ตัวนี้เขาจะมองให้มันเป็นก้อนก้อนเดียวครับ เป็นก้อนก้อนเดียว เช่น หนึ่ง คอมมา สอง สอง คอมมา สาม สาม ไป สาม คอมมา สี่ สี่ คอมมา ห้า ห้า คอมมา สิบ แบบนี้ได้ไหม รันดู รันดูได้ไหม ไม่ได้หรอก มันก็จะบอกว่า เฮ้ย คุณเขียนผิด syntax นะครับ ผิด syntax หรือผิดไวยากรณ์ วิธีแก้ครับ ให้มองเป็นก้อนก้อนเดียว วงเล็บนี่คือก้อนก้อนเดียว เพราะฉะนั้นใส่คอมมาไปด้วยครับ นี่ ใส่คอมมาตัวจุลภาคจุดเข้าไปปุ๊บ กดรัน ก็ทีนี้รันเราก็จะเจอปัญหาอีก มันไม่ใช่เพราะว่า วงเล็บเราผิดครับ เราเราต้องวงเล็บใหญ่ข้างบนอีก นี่คือวิธีการแก้นะครับ ปัญหาทำแบบนี้ปุ๊บก็คือมันจะมีเป็น subset ของมัน วงเล็บเปิด วงเล็บปิดนะครับ ปิดอีตัวก้ามปูเปิด ก้ามปูปิด แล้วก็ก้ามปูของใครของมัน ของใครของมัน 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 แล้วก็ระหว่างของใครของมันก็ต้องมีคอมมา คอมมาแบบนี้ แบบนี้รันได้แน่นอน เห็นไหมครับ รันได้แน่นอนไม่มีตัว error อ้าวแล้วทำไมรันมันไม่เห็นขึ้นอะไรเลย ก็มันไม่ขึ้นถูกต้องแล้วครับ เพราะว่าเราไม่มีปริ้นครับ เราไม่มีคำสั่งปริ้นอ่าคำสั่งปริ้นวงเล็บเปิดวงเล็บปิด กดรันขึ้นไหม เอ้าไม่เห็นปริ้นข้อความอะไรเลย เพราะว่านี่ครับ นี่ df เราจะต้องปริ้นใน df ปริ้นคำสั่ง df มันครับ df run เห็นไหมครับ ก็จะได้ ก็จะได้ตัวอย่างมาแบบนี้ครับ อันนี้ก็คือเป็นบรรทัดที่ศูนย์บรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่สองบรรทัดที่สามบรรทัดที่สี่นี่ครับ ตัวนี้ บรรทัดที่ศูนย์บรรทัดที่หนึ่งบรรทัดที่สองสามสี่อันนี้คือตัวอย่าง ทีนี้มันมีเทคนิคต่อมา เทคนิคต่อมาเช่น เปลี่ยนเป็นตัว A ครับ เปลี่ยนเป็น A ได้ไหม เปลี่ยนเป็น C หรือว่าเปลี่ยนเป็นกอไก่ เรามาเทสกันนะครับ ว่ามันจะรันได้ไหม อ้าว พอ พอเป็นตัวตัว A ปุ๊บ มันบอกว่า name error A A not defined นะครับ พอ A error not defined วิธีการแก้ พวกตัวพวกนี้นะครับ มันเป็นเขาเรียกว่าเป็น character ครับอีตัวพวกนี้ character เป็นอักขระเป็น string เพราะฉะนั้นเราต้องครอบหัวมันครับ ใส่หัวให้มัน ขีดเดียวนะครับ ย้ำขีดเดียว อย่าไปใส่สองขีดนะครับ หัวหัวเดียวพอ ขีดตรงนี้นะ ขีดเดียวพอนะครับ ขีดเดียวพอตรงเนี้ย ใส่ขีดให้มันดี ขีดเดียวอยู่ตรงไหน อยู่ตรงงองูนะครับ แป้นงองู กดเพก็จะรันได้แล้วครับ ภาษาไทยรองรับได้ไหม นี่มีคำตอบครับ ภาษาไทยรองรับได้ โอเค ไปตัวอย่างถัดไปกัน